รู้สึกเหมือนว่าช่องผมจะติดตามเก้า เก้าคนแล้วล่ะ จากสิบคนเมื่อวาน เมื่อวานเพิ่งทำคลิปไปช่องลดลง โอ้โห นี่ยังไง ดู มี มี ตอนแรกมีคนกดไลค์แต่ตอนนี้ไม่มีใครกด ไม่มีใครกดไลค์ ตั้งเก้าคน เนี่ยคลิปวันนี้ที่ผมตามไปเก้าชั่วโมงที่แล้ว ดู ไอโต วี เอส อานนท์ วี เอส ผม ช่องผมมีดีอะไรนักหนาไหมเนี่ย ไอเนท สู้ๆ โอเค สู้ๆ สู้ๆ แต่ช่องลดลงมากกว่า มึงดูมัน มึงดูมัน อันนี้ดูเยอะใช่ไหม สองร้อยสี่
แม่เธอได้มีลูกสาวสุดสวย ชาพ่อเธอได้มีลูกสาวน่ารักชาแม่เธอได้มีลูกสาวสุดสวยชาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ผิดหรือเปล่าวะ จัดการวิดีโอก่อน แก้ไขหน่อย โอเค เดี๋ยวไปการสกอร์เกลชา ผมไม่ให้กัน เฮ้ย สองร้อยสิบเจ็ด เดี๋ยว เจ็ดคน ผมแปลกแล้วล่ะ ผมจะเดายังไง จะทำยังไง เก้าคนเนอะ เอาล่ะ งั้นก็ช่วยติดตามช่องผมกันด้วย ทำ แต่รู้สึกเหมือนว่าที่ผมทำช่องแบบที่ติดตาม มันก็ลดลงอ่ะ ผมเบื่อจังเลยแล้วเนี่ย ไอเรสบอก เอาล่ะ ติดตามช่องผมกันด้วยนะครับ คลิปผมทำเยอะด้วย เนี่ย โอ้โห เนี่ย โอ้ เยอะจริง เยอะ เยอะ เอาล่ะ ไว้ทั้งหมดก็มีแค่นี้ช่วยติดตามช่องผมกันด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดี